รีวิว Audi A1 ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคนวันนี้เราได้มาขับรถคันนี้นะคะ นี่จะบอกว่าด้านในเนี่ยเรียบหรูสวยหรูมากแม่เจ้า ออปชั่นด้านในคือแบบดีงามมาก มาเริ่มจากพวงมาลัยกันเลยจ้ะพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ control ด้วยรีโมทนะคะ ก็เหมือนออปชั่นทั่วไปเลยก็จะมีแบบบลูทูธอะไรพวกนี้แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยผ่านพวงมาลัยทั้งหมดเลยนะคะ ก็ในส่วนของหน้าปัดหน้าจอนะ คือแบบดูดีมากดิจิตอลหมดเลยทุกคน
Audi A1 คันนี้นะคะ เติมได้ทั้งเบนซินแล้วก็ชาร์จแบตไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ เป็นรถขนาดเล็กกระชับมากขับนิ่งกริบเลยทุกคนเราลองแล้วรถคันนี้ใหม่มากจ้า
รถ
แล้วก็พนักงานบอกว่าเธอขับดีๆนะ เพราะว่ามัน ganz neu มากเลยคือแบบนะ เอาล่ะ มารีวิวกันต่อจ้า ในส่วนของตัว Navigator หรือว่าวิทยุต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบทัชสกรีนทั้งหมดเลยนะคะ ออกแบบมาได้แบบเรียบหรูดูแพงมากจ้า คือเราชอบแหละบอกตรง คลิปวิดีโอนี้เรามารีวิวให้ดูเล่นๆขำๆไปอย่างนั้นนะทุกคน เพราะเราไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลย แล้วก็เราแบบอยากมาพูดให้ฟังนะว่าออดี้ A1 ที่นี่มันประมาณนี้นะจ๊ะ รถคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็เบรกมือเนี่ยแอบตินิดนึงมันยังเป็นแบบโบราณอยู่นะคะ แบบดึงอย่างเงี้ย แต่ว่าหุ้มด้วยหนังนะ Audi A1 คันนี้นะคะเป็นแบบ Push Start นะ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่ามันมีเกียร์ทั้งธรรมดาแล้วก็ออโต้หรือเปล่า แต่ว่าที่เราได้มาขับเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะ
คอนโซลด้านหน้านะ ก็คือแบบเป็นหนังหุ้มหนังหมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็คือแบบเรียบหรูสวยงามมากๆ ในส่วนของ body ด้านนอกเรายังไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าเราขับรถอยู่จ้า ในส่วนของต่างประเทศอันนี้ก็เมืองไทยก็จะมีนะคะ ตัวนี้เป็นกันลื่นนะ ในส่วน A off เนี่ยก็คือ เวลาเราจอดรถอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจะแบบดับอัตโนมัตินะจ๊ะในกรณีที่เราใส่เกียร์ว่าง แล้วก็ปุ่มอื่นๆก็จะคล้ายๆกันค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ Audi A1 รุ่นใหม่ล่าสุดก็จะมีที่จุดบุหรี่เหมือนทั่วๆไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรูเนี้ย USB เนี่ยมันก็จะเป็นแบบใหม่ล่าสุดเลย iPhone เป็นรูเล็กอะ่ะ มันไม่ใช่ USB ทั่วไปนะจ๊ะ ก็ตัวนี้กุญแจของเขาเป็นอย่างนี้จ้ะ เป็นกุญแจทั่วไปเลยนะ ที่เมืองไทยก็มีนะจ๊ะทุกคน โอเค เอาละด้านหลังจะประมาณนี้นะจ๊ะ ในส่วนของรอบๆตัวรถเดี๋ยวเราลงรถแล้วเราจะมาถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ
อ่ะมาดูในส่วนของตัวรถนะคะ คือแบบบอกเลยสปอร์ตสุดๆ มีล้อแม็กมาเลย คือแบบเล็กกระทัดรัดน่ารักมาก เราเห็นเรายังอยากได้เลย แต่ว่าประเด็นคือผ่อนคันเก่ายังไม่หมดเลยจ้า